สวัสดีค่ะ จาก EP 15 นะคะ ที่พูดถึงปรากฏการณ์สารพัดครั้งแรก ที่เกิดขึ้นในโตเกียวโอลิมปิกทั้งปี 2020 แล้วก็ปี 1964 ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึง จุดเปลี่ยนและจุดแข็งของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเนื้อหามีค่อนข้างเยอะมากจนอาจจะทำให้บางคนรู้สึกจุกกับแบบสาระที่มันอาจจะยาวเกินไปในตอนเดียวนะคะ Angel Chat 8 หลอดนางฟ้าขาเมาส์ในตอนเนี้ย ก็เลยเป็นตอนพิเศษที่จะแยกตอนย่อยของ EP 15 ออกมาเป็น ตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ซึ่งตอนที่ 1 เนี่ยเราก็จะมาโฟกัสกันที่โตเกียวโอลิมปิก 2020 ก่อนนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าการจัดโอลิมปิกครั้งเนี้ยญี่ปุ่นก็กล้ำกลืนฝืนทนในการจัดแหละจำใจอ่ะเพราะว่า IOC ไม่ยอมยกเลิก ประชาชนก็มาประท้วงกันหนักมากเกิน 80% ที่ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลญี่ปุ่นน่ะดึงดันที่จะจัดงานนี้ คือเขาก็มาประท้วงไม่ได้ส่งเสียงให้แค่ญี่ปุ่นอย่างเดียวแหละแต่ว่าก็ส่งเสียงไปถึง IOC ด้วยที่ไม่ยอมยกเลิกเพราะว่า IOC เนี่ยเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ในการบอกว่ามันจะเลื่อนได้หรือว่ายกเลิกได้นะคะ แต่ IOC ก็ไม่ยอมคือก็อย่างว่านะคะรายได้หลักของ IOC อ่ะ 73% อ่ะมันมาจากสิทธิ์การถ่ายทอดสดอีก 18% มาจากสปอนเซอร์ ก็เลย อาจจะทำให้ IOC แบบเฮ้ยถ้าไม่จัดแล้ว ฉันก็อาจจะประสบปัญหาทางการเงินก็ได้นะ ความซวยก็เลยตกไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเองก็ เสียเงินในการจัดเตรียมงานครั้งนี้ไป มากราวๆถึง 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะสูงถึง 28,000 ล้านเลยก็ได้นะคะ ญี่ปุ่นเองก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยก็เสียเงินไปตั้งเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะจะไม่จัดเลยแล้วต้องมาโดนชาร์จเงิน เสียค่าปรับหรืออะไรเนี่ยให้กับทาง IOC อีกเนี่ยมันต้องเข้าเนื้อเพิ่มไปอีกดังนั้นก็เฮ้ยจัดไปเถอะแค่การเตรียมงานโอลิมปิกครั้งเนี้ย ก็ใช้เงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์การจัดโอลิมปิกมาอยู่แล้วน่าจะมาจากธีมการรักโลกในครั้งนี้แหละเพราะว่ากระบวนการ รีไซเคิล ของเอามาทำใหม่เนี่ยมันมีต้นทุนสูง ญี่ปุ่นเองก็ พยายามที่จะสร้างความตระหนัก ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะก็ยอมเสียเงินตรงเนี้ยไปก็จะเห็นได้ว่าทั้งเรื่องของเหรียญรางวัลเนี่ยก็ทำมาจาก ขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ก็ขอบริจาคมาจากประชาชนแหละ ตัวโพเดียมรับรางวัลเนี่ยก็ รีไซเคิลมาจากพวกพลาสติก ใช้แล้วทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็การจัดงานครั้งเนี้ยทางญี่ปุ่นเองเนี่ยชาวประชานี่ก็แอนตี้มากนะคะ คนญี่ปุ่นเองก็ไม่เห็นด้วยแถมสุดท้ายแล้วการจัดงานครั้งเนี้ยนักกีฬาไปก็ไม่ค่อย happy เพราะว่าช่วง เวลาในการจัดเนี่ยคือกรกฎาสิงหาเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นช่วงมรสุมคือทั้งลมทั้งฝนทั้งแดดนี่กระหน่ำมาหมดทุกสิ่งเลยก็มีนักกีฬาเป็นลมคือมันร้อนจัด แล้วก็ บาง รายการเนี่ยก็ต้องมีแบบพักยก <laughs> พักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยว ดูลมฟ้าอากาศแล้วก็กลับมาเล่นต่อหรือบางรายการก็ต้องเลื่อนออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า คือญี่ปุ่นเขาก็จำเป็นจะต้องเลือกช่วงเวลาให้มันเลี่ยงกับการแข่งขันรายการอื่นๆนะคะก็มันก็เลยเป็นเช่นนี้นะคะ ก็ไม่แปลกใจเนาะที่นักกีฬาจะไม่ค่อย enjoy ในการจัดงานครั้งนี้คือมาก็ ไปไหนก็ไม่ได้อยู่แต่บ้านพักกินข้าวก็ต้องแยกกันกิน แข่งเสร็จก็ต้องรีบกลับอะไรอย่างเงี้ย โอลิมปิกครั้งเนี้ยก็เลยกลายเป็นโอลิมปิกที่ no cheer no beer no condom No cheer ก็ไม่มีผู้ชมในสนามที่แรกก็ จะให้มีแหละสักแบบ 50% ก็ยังดีแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่มันแบบแย่ลงนะคะในญี่ปุ่นนะก็เลย จำเป็นต้อง งดให้มีผู้ชมในสนามซึ่งก็ทำให้ทางญี่ปุ่นเนี่ย สูญเสียรายได้จากตั๋วเข้าชมการแข่งขันเนี่ยราวๆ800 ล้านเลยโอ้ ซวยเข้าไปอีกอ่ะน่าสงสารจริงๆ No beer ก็ ทีแรกก็อีกเหมือนกันที่ญี่ปุ่นก็กะว่าให้แบบในสนามในบ้านพักอะไรเงี้ยก็ดื่มกันได้สังสรรค์กันได้เบาๆพอประมาณอะไรอย่างนี้เนาะอย่างน้อยอ่ะ แต่ว่า ข้างนอกเนี่ย <laughs> ที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้านอาหารผับบาร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ถูกปิดบ้างหรือว่าถูก จำกัดเวลาในการเปิดปิดร้านบ้างรวมถึงข้อจำกัดในเรื่องของการซื้อขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าให้ข้างในสามารถดื่มกันได้ เล็กน้อยหรืออิสระอะไรเงี้ยมันก็ดูจะไม่แฟร์กับคนญี่ปุ่นเอง <laughs> ก็เลย สุดท้ายก็โอเคก็ no beer ด้วยแล้วกันแต่ว่าเขาอนุญาตให้นักกีฬาซื้อไปดื่ม เงียบๆคนเดียวในห้องได้เท่านั้นนะคะ <laughs> ทีนี้ no condom อันนี้ก็เป็นอีกธรรมเนียมประเพณีของโอลิมปิกที่เขาจะมีการแจกคอนดอมซึ่งปกติก็แจกกันแบบหลายแสนชิ้นอะ <laughs> ครั้งนี้เนี่ยญี่ปุ่นเองก็ เตรียมคอนดอมไว้แจกเหมือนกัน แบบรุ่นบางเฉียบได้รับการยอมรับว่ามันเป็นสวงสวรรค์ของการมีเซ็กส์แบบปลอดภัย ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ไม่ได้ใช้ที่ในบ้านพักนะคะให้เอากลับไปใช้ที่บ้านเป็นของที่ระลึกไป เนี่ย แต่ ก็มีเรื่องตลกอีกนะว่า ได้มารู้ว่าเอ้า คณะกรรมการเขามีข้อกำหนดเรื่องของคอนดอมที่จะแจกด้วยนะว่ามันจะต้องเป็นคอนดอมที่ ทำจากลาเท็กซ์แบบหนา ก็ไม่เข้าใจเนาะว่าทำไม คณะกรรมการต้องมาแบบจุกจิกจู้จี้กับไอ้เรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับกีฬาด้วย <laughs> ก็งงแต่นั่นแหละเอาเป็นว่า4สปอนเซอร์ที่เตรียมแจกคอนดอมรุ่นบางเฉียบเนี่ย ก็ต้องเกาหัวกันไปแล้วก็ so sad ไม่รู้ว่าตกลงแล้วสุดท้ายเนี่ยที่แจกนักกีฬากลับบ้านไปเนี่ย ได้แจกไหมแล้วที่แจกนี่เป็นรุ่นอะไรนะ <laughs> คะมีนักกีฬาคนหนึ่งเลยนะที่เขาไปรีวิวเตียงกระดาษลังอะว่ามันแข็งแรงมากสามารถทำกิจกรรมทางเพศได้นะคะก็ไม่รู้ว่าพี่แกแบบยังไม่รู้ว่าเขาห้ามเพราะว่าตอนนี้คือยังอยู่ในมาตรการของการ เว้นระยะห่างหรือว่าพี่แกแค่อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นเฉยๆว่าขณะทำกิจกรรมนั้นเนี่ยก็ยังรับรองว่าเตียงนี่แข็งแรงพอ รวมถึงครั้งเนี้ยก็ เป็นครั้งแรกของโอลิมปิกที่มีกีฬาอะไรใหม่ๆหลายประเภทเลยนะคะอย่างเช่นสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นกีฬาระดับโลกอะ ก็ เหมือนว่าญี่ปุ่นเขาก็อยากจะดึงแบบวัยรุ่นวัยโจ๋อะเข้ามามีส่วนร่วมในกีฬาโอลิมปิกมากขึ้นรวมถึงทางญี่ปุ่นเองอะก็เก่งในด้านเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะเนาะ น่าค่ะจริงๆแล้วอะถ้าจะดูใน พิธีเปิดอะค่ะจริงๆโชว์หลายๆโชว์อะค่ะของญี่ปุ่นในครั้งเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้แบบหวือหวา ไม่ได้โชว์เทคโนโลยีอะไรเยอะ แต่จริงๆแล้วแต่ละโชว์เขาเนี่ยค่อนข้างแบบมี story แบบซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ สะท้อนถึงการ ผสมผสานการแบบอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยของ generation เก่าใหม่ วัฒนธรรมดั้งเดิมกับความ ทันสมัยในตอนนี้ หรือเรื่องราวในวันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อย่าไปลืมอดีตอะไรเงี้ยรวมถึงการอยู่ร่วมกันของ ผู้คนที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง คนปกติ คนพิการรวมถึง นานาอาชีพต่างๆอะไรเงี้ยนะคะที่แบบเขาแบบซ่อนอยู่ในนั้น ทีเนี้ยโชว์หนึ่งที่บอกว่าประทับใจคนทั่วโลก คือถ้าใครได้ดูก็ต้องรู้แหละว่ากำลังพูดถึงอะไรอยู่นะคะ ก็คือ Human pictogram หรือ Kinetic pictogram นะคะ ทีนี้เฮ้ยโชว์ pictogram เนี่ย มันมาเล่าในครั้งนี้เพื่อจะบอกอะไรเหรอ
พบคำตอบได้ในตอนที่ 2 นะคะ แล้วจะทำให้ทราบว่า pictogram ที่นำมาโชว์ในพิธีเปิดโตเกียวโอลิมปิก 2020 เนี่ย มีความเกี่ยวโยงกับโตเกียวโอลิมปิกเมื่อปี 1964 นอกจาก pictogram เนี่ยก็ยังมีปรากฏการณ์อีกหลายเรื่องเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี 1964 ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของญี่ปุ่นเลยนะคะ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันกับ Angel Chat 8 หลอดนางฟ้าขาเมาส์เพื่อติดตามฟังสารพัดเรื่องราวได้ที่ช่องนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ